สวัสดีค่ะ อาจารย์น้อย
อันโหลอันแม่แดงเป็นจังไดออกอากาศคุณนะแม่แดงนะผมโอ้ยผมอยากออกอากาศคุณแม่แดงเลยนะ
กำลังอัดคลิปอยู่พอดีเลย เจ๊แดงกำลังอัดคลิปอยู่พอดีเลย เจ้าโทรมาเนาะ ได้โอกาสพอดีเลย
โอ้
อัดคลิปอยู่
เลขตัวเลขนะผมให้แม่แดงไปมือว่านนี่เดี๋ยวผมเบิ่ง
มันคือเลขบ่งามแถรอบนี่ หึ
เลขบ่งามดอกเลขมันอยู่คิดว่ามันอยู่แต้ม4กับหลัก4หลัก5นี่แหละแม่แดง
บ่สูงติเลขเขาเจ้าคือมาเก้ามาแปดถึงงวดนี้นะ <laughs>
ก็ให้ เพราะว่าหาเก้ามันออกมาแล้วนะแต่ผมอยากให้จาก50กับ49เนี่ยสองคู่นี่นะ
เห็นย้อนหลังอยู่ เห็นย้อนหลังอยู่
เห็นด้านหลังกันมั้ย
เห็นย้อนหลังส่งมาให้คืองามแท้ เนาะเสียดาย
บัดนี้ บัดมากวันนี้มันไม่ขี้ไล่เลยไหม
ขี้ร้ายมันสิออกบ่ล่ะ <laughs> ยามมาออกคลิปเจ๊แดงมันจะบ่มักถูก
อัน เอ้ยเต้นว่าแม่แดงบ่มักเลยที่มันออก
หลายเว้าเลยค่ะ
เอาบัดนี้เริ่มแล้ว
เอา
พร้อมแล้วบัดนี้
<laughs> ค่ะอ้าว
เอาสวัสดีครับแม่แดงโอ้ยแม่แดงบ่ได้เห็นบ่ได้คุยกันโดนแล้วแม่แดงคิดฮอดแม่แดงหลายบัดนี้เอา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เลขเอาหวยมาฝากแม่แดงแล้วบัดนี้เอาบัดนี้
ขอบคุณค่ะ ก็ได้ยินข่าวว่าถูกแต่เนาะยามบ่ให้เจ๊แดงนี่
โอ
อืม้
ยต้องขอโทษขออภัย
อืม
FC แม่แดงกับแม่แดงหลายๆเด้ออาจารย์หน่อยบ่ได้ส่งเลขให้สองงวด งวดที่บ่ส่งให้สองงวดก็เข้าภายในสองงวดอัน เป็นตาอยากหัวแม่แดงเอ้ย เข้างวดที่วันที่30ธันวาก็เข้า36นะแล้วก็
อืม
งวดวันที่17มกราคมก็เข้า
เนาะ
9ล่างนะบัดนี้ ก็เลยคือฮอดแม่แดงกับ FC โอ้ยอยากกับพ่อแบ่งปัน ให้แม่แดงเอาไปฝาก
อืม
FC ฝากแฟนคลับแม่แดงเนี่ยในช่องนี่แหละ ก็โอ้คิดฮอดถ้าอยู่จะบ่อันได้ส่งเลขมานะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดช่อง
อืม
YouTube อยู่นะก็เลยบ่ ย่านเลขบ่เข้าก็เลยบ่ได้ส่งมาให้แม่แดงนะต้อง ขออภัยหลายๆเด้อแม่แดงนะ <laughs> โอ้ย
ยามมันถูกบ่บอกมาซั่นแหละ ยามมันถูกบ่บอกมา
ครับ ยามเลขเข้าบ่ได้ส่งไปให้บัดนี้
แม่น
เอาจังได๋ก็จับตาเบิ่งงวดนี้เด้อแม่แดงเด้อกับ FC เด้องวดนี้ละวันที่1กุมภาพันธ์นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนะ
อืม นี่นะที่ส่งมาให้นี่ มันก็น้อยพร้อมเด้น้อยโตพร้อมเด้ งวดใดงวด3 36บ่ ฮะ
แม่น36ครับ
โอ้36ออกตัวแรกเลยเนาะ แต่ว่าไปเด่นที่ 30 31 32เนาะ
ครับ 3 แม่นแต่มาลอยออก36
อืม แล้วก็มาออก36ตัวทั้งหน้าบัดนี้รอบสองมาวิ่งเก้าบนนี่ล่ะตัวนี้คืออ๋อ91ให้วงให้91กับ93เนาะ
แม่น
มาออกตัวบ่วง9
91 93
92กับ95โอ้แต่เสียดายแท้นะหกตัวหนึ่งงวดนี้ไม่ได้หลายแท้บัดนี้
ครับ เงินนี่อันผมให้ตัดเล่นที่เลข5แม่แดง
โอ้ยให้หลายโพดดอกงวดมาออกอากาศงวดบ่ออกอากาศคือให้น้อยแท้นี่นะหก
ตัดเล่นให้ที่เลข5เลยแม่แดงเอา5ตัวเดียวนั่นแหละให้นี่แหละตัวเดียวตัวจริงๆนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่บ่
ครับ
เด่นหารองสี่ใส่หามันบ่
ครับนี่แหละแจดตัวเดียวเลย5นี่แหละลัก5นี่แหละนี่แหละตัวเดียวเลยจะมี57 58 50 52 54เนี่ยแถวนี้แหละนี่แหละยังคอยจับตาดูเด้อเอฟซีคนได้วันที่1 กุมภาพันธ์นี่
เอาเปลี่ยน ID LINE ใหม่บ่เปลี่ยน
แหละ
ID LINE ใหม่บ่
ครับแม่น ID ไลน์ใหม่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่แล้วนะเป็น
อืมใส่
อย่างกับ
ใส่ไอเป็นหยังคือใส่ ID เป็นหยังคือใส่
3838
ID LINE คือบ่ใส่เบอร์โทรโลดอืม
เพราะว่า ผมเปลี่ยนไลน์ใหม่แม่แดงเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไลน์ใหม่แล้ว
บ่ เฉพาะบ่เห็นเนาะเฉพาะบ่เห็น
ครับ เปลี่ยนไลน์ใหม่แล้วก็บอก FC ทัก FC อยู่ในกลุ่มก็บอก
อืม
หมดทุกคนนะว่าเปลี่ยน ID ไลน์ใหม่ก็ทักหลังบ้านไปหมดทุกคนนั่นแหละบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าครบหมดทุกคนแล้วประมาณ200กว่าคนนี่แหละ
อืม อืม บ่โอ้ยรอบนี้มาให้หลายเพิ่มมาสี่ตัวพุ่นนะเอาคันตัดสี่ตัวให้ตัวใดคันตัดหกตัวนะอ่ะตัดได้บ่
เอาตัดหน้าไม่ได้หน้าให้ที่แถวหาได้ไม่แดงเนี่ยแถวเดียวนี่แหละนั่นแหละนะ
ห้าตัว
เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็คือ
ห้าตัว
ครับก็มีแถว50นี่แหละมักที่สุดก็คือ50ตัวเดียวได้ไม่แดงเด้อตัวนี้แหละ
40นี่เด้40นี่ก็ครูบาอาจารย์ก็ให้มาอยู่เด้เนาะ40
อ๋ออาจสิตรงกันหลายตัวนะแม่แดงเนี่ยแต่ผมมักก็คือเลข5ได้แม่แดงเด้อ
อืม บ่
มักตัวนี้แหละ
หามันสิมาศูนย์อยู่ติ
ตัวเดียวนี่แหละ
มันสิมาศูนย์อยู่บ่
ครับแม่นแม่นเพราะว่า59มันก็ออกแล้วนะถ้าบ่ออก 59ผมก็สิเอาเก้าใส่อยู่นะแต่59ออกแล้วแต่ผมสิเอาเป็น50จังซี่นะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็คือนี่แหละเกียรติให้ตัวเดียวนี่เป็นตัว
อ๋อ
เน้นตัวฟันแล้วก็ตัวเจาะเลข5ก็คือ50ตัวเดียวได้แม่แดงแม่แดงเด้อ
อืม
นี่แหละ50
ค่ะจอให้50เลยติโอ้ยจอถือบ่น้องวดก่อนยังจอ91
ครับ
93เห็นบ่นี่ฮะจอบ่ถูกเด้นั่น
ส่วน แถวซีนี่อันแม่แดงแถวซีบ่น่าจะมาดอกแม่แดงเลขบ่น่าจะมาซี
เนี่ย ตอน 36 นั่นก็จอบ่ถูกไปจอ30
ผมคิดว่าเลข
31 32 แม่นบ่ล่ะ
ผมละมักเลขต่ำๆ มันจักเป็นจั่งใด๋แม่แดง บ่ค่อยมักเลขงามแหม
งวดต่ำนั่นล่ะก็สิบ่ถืก เขาเจ้าว่างวดก่อนมางวดมาเลขต่ำแล้วก็สิบ่ถืกนะ ก็เลยบ่ถืก มักเลขต่ำ บ่คิดว่าสิไปถึงเก้านั่นนะ ทั้งที่เขาเจ้าให้หลักเก้ามาหลาย คันแม่นเฮ็ดของอาจารย์น้อยก็สิเอาอยู่นี่ นี่ เห็นบ่นี่ แต่ว่าก็สิไปหนัก 91 92 คือเก่า 95 นี่บ่มักอยู่แล้ว ว่ามันสิบ่ออกของเก่าแม่นบ่
ครับผม
ว่ามันสิบ่ออกของเก่า จั่งใดก็เล่นสองแถวทั้งเทิงนี่แหละ คิดว่าท่านใดมานะ อันนี้เพจบ่นี่ เพจบ่นี่ ส่งเพจมาให้แม่นบ่ ชื่อว่าเพจ โอ้ เซียนน้อย อ๋อ ยูทูบ เซียนน้อยแชนแนลบ่
อันนี้เป็นช่องยูทูบ ยูทูบมีแม่แดง เป็นช่องในยูทูบ ผมก็
อ๋อ
ผมก็อัดคลิปลงในยูทูบประจำนะ
อ๋อ เซียนน้อย เปลี่ยนช่องใหม่บ่ ตะกี้ชื่อหยัง
ก็ชื่อเก่านี่แหละ เซียนน้อยแชนแนลน่ะ ชื่อเก่านี่ บ่ได้เปลี่ยน
เจ๊แดงยังบ่ทันได้ตามนี่นี่เนาะ
อ๋อ แม่แดงก็เข้าไปเบิ่งเด้อ เพราะว่า โอ้ ผมก็บ่ได้แบ่งปันผู้ใดดอก ผมก็แบ่งปันให้แต่แม่แดงนี่แหละ <laughs> บ่ได้เอาไปเผยแพร่ใส่ดอก ก็ให้แต่แม่แดง
สามมาล้านเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้สามมาล้านเปอร์เซ็นต์ คือบ่เฮ็ดหน้าปก เฮ็ดหน้าปกบ่เป็นบ่
อ๋อ อันนี้ผมแคปหน้าจอเอาในช่อง
แคปหน้าจอตอนสิจบติ
ตอนที่จบแล้วก็แคปเอาปั๊บเลยนะ
อันนี้ 36 ตรงๆ เฮทั้งตำบล อ๋อ อันนี้ออกแล้ว เอามาโชว์เพิ่น
อ๋อ เอามาโชว์ เอามาอวดซื่อๆ นะ
สามมาล้านเปอร์เซ็นต์ เออ โอ้ย เนาะ งวดมันถืกพอเอามาให้ งวดนี้ งวดใดมาล้านเปอร์เซ็นต์บัดนี้ ฮะ ตัวใดมาล้านเปอร์เซ็นต์ ห้าแม่นบ่ งวดนี้
แม่นครับ มั่นใจเลข 5 นะแม่แดง มั่นใจตัวเดียวเลยให้ ตัวเลขน่าจะเล่นได้ในวันที่ 1 กุมภานี่ ก็คือน่าจะเป็นเลข 5 ได้แม่แดงเด้อเนี่ย ค่ะ ตัวน่าจะมาคือเลข 5 นี่แหละ
ค่ะ โอเค
เลข 4 นี่โอกาสจะมานี่ค่อนข้างจะมีหน่อยได้แม่แดงเด้อ แต่ยังแพ้เลข 5 เลข 5 โอกาสสิมานี่ เนาะ มีค่อนข้างจะสูงได้แม่แดงเด้อ ผมตามที่ผมคำนวณว่ามัน เลข 5 นี่คิดว่ายังติดอยู่
เอา สามบ่มาบ่งวดนี้
สามคือยังบ่เห็นเนาะ คือผมคำนวณออกมาแล้ว คือบ่เห็นเลข 3 เลย
เดี๋ยวนี้สามมาทุกอาจารย์นี่ เดี๋ยวนี้ตามเบิ่งน่ะ
ได้ยินว่าจังซั่นล่ะ เขาว่า
สามมาทุกอาจารย์
สามนี่มาแรงว่าซั่นนะ
เอาห้าเจ้ามาใส่ก็ได้นะ อยู่นี่มีแต่ 52 54 ห้า เอาเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะ ตัวเด่นมันก็
เป็นแนวทางเนาะ
เออ ตัวเด่นก็ 5 กับ 4 หาตัวใส่ก็ได้ คันบ่มัก 0 มัก 8 แม่นบ่ล่ะ มัก 2 มัก 4 แต่เซียนก็ต้องมั่นใจของเจ้าของล่ะแม่นบ่ บ่มองท่านอื่นล่ะ เล่นของเจ้าของนี่อย่างเดียว โอเค มาแบ่งปันงวดนี้สิเข้าบ่ ถ้าเบิ่ง แต่ว่าต้องให้ทุกงวดนะ ต้องให้ทุกงวดเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ ครับ
อย่าขาด
ต้องไปถึงวัน
คันขาดล่ะเห็นบ่นั่นน่ะ บ่มั่นใจเลย บ่ได้เล่นเลยงวดนี้ จักสิเล่นตัวใด 50 ต้องเบิ่งท่านอื่นไปนำ โอเค
ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆ ค่ะ งวดนี้ขอให้เข้า
ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮง รักษาสุขภาพ มาอยู่กับเอฟซีไปตลอดเด้อแม่แดงเด้อ เอา
สาธุ ขอบคุณค่ะ เฮงๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ ให้มีคนติดตามหลายๆ เอาเข้าติดตามเพิ่นแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม ที่เซียนน้อยแชนแนลเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เนาะ ใจหายแท้เนาะ ตั้งแต่เข้างวดแรกก็บ่มาเนาะ แต่ว่าเข้า 36 คันมา เฮาก็สิได้มาเข้าอีกเด้ แม่นบ่ล่ะท่านผู้ชมเนาะ เข้าตั้งสองงวดแล้วยังไม่ให้เฮา สิเข้าอีกบ่งวดที่สามที่สี่นั่นนะ จะบ่เว้นบ่ เอ้า ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ตามใจมักท่านผู้ชมนั่นล่ะ แต่เจ๊แดงเห็นแล้วยังบ่มักอยู่ <laughs> โอ้ย 57 เลขซื้อหนักตัวที่แล้ว ตัวนั้นงวดที่แล้ว เอ้า โชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันค่ะ เอา ชอบกะกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ สั่งซื้อครีมกะทักมา สั่งซื้อสบู่กะทักมา สบู่สิอยู่ที่สามก้อน สามก้อนส่งฟรี สามก้อนส่งฟรีนะคะเนาะ สั่งสามก้อนส่งฟรี ไม่บวกค่าส่ง ครีมหน้าสวยหน้าใสแน่นอน เจ๊แดงรับประกัน เพราะเจ๊แดงใช้มาปีกว่าแล้ว แล้วก็นะ ใช้ชุดที่สองท่านจะเห็นผลเลยในสำหรับครีมกลางคืนนะคะ ลบรอยตีนกาให้มันตื้นขึ้น ให้ผิวกระชับขึ้น หน้าจะเล็กลงเด็กลงค่ะท่านผู้ชม กาแฟท่านเลยแล้วอวบๆ เนี่ย กินแล้วถ่าย กินแล้วถ่ายดีค่ะ คอลลาเจน กาแฟ แล้วก็ดีท็อกซ์ล้างลำไส้ค่ะ ล้างลำไส้ให้มันเมือกๆ ออก ลำไส้เฮาสิเป็นเมือก แล้วบางครั้งมันสิเป็นตุ่มกระปุกกระปิกเนี่ย ที่ถ่ายยากเลย เป็นสาเหตุเป็นมะเร็งได้ ที่มันเป็นตุ่มเม็ดขาวๆ ขาวๆ น่ะนะ เฮาจะชะล้างคราบออก เฮากินสารอาหารเข้าไป มันสิดูดซึมแก่ร่างกายง่าย ดูดเข้าไปนำลำไส้ มันสิดูดสาร บ่ว่าสารยา สารอาหาร อาหารหยังเข้าไป มันสิดูดซึมเป็นแปรสภาพเป็นมีประโยชน์เบิดหั้นนะ แต่ถ้าลำไส้เฮาเมือกเฮาหยัง มันเข้าไปบ่ได้ค่ะ สังเกตเบิ่งว่าคนที่ผอมๆ เหลืองๆ หรือว่าคนที่อ้วนๆ น่ะนะ บ่ได้ล้างลำไส้นี่ กินข้าวสารอาหารเข้าไปอิหยัง มันบ่ดูดซึมง่ายเด้ค่ะ ผิวพรรณก็บ่สดใส บ่เปล่งปลั่ง เพราะว่าลำไส้เฮาบ่ได้ทำความสะอาด เมือกมันหลาย มันดูดจับสารอาหารเข้าไปบ่ถึงแก่ร่างกายของเฮาเนาะค่ะ แก่เส้นเลือดของเฮา มันก็เลยบ่อ้วนจักเทื่อ บ่พีจักเทื่อ แล้วก็บ่อ้วนแล้วบ่ผอมจักเทื่อ คนผอมก็สิปรับให้อ้วนขึ้น คนอ้วนก็สิปรับให้ผอมลงนะ เพราะว่าสารอาหารเรากินอะไรเข้าไป สารอาหารมันจะเข้าร่างกายง่าย ถ้าลำไส้ของท่านสะอาดเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ดีแท็ก ดีท็อก ดีท็อก บ่แม่นดีแท็ก ดีท็อกก็ส่ง ดีท็อกก็สนใจก็ทักมาค่ะ คอลลาเจน เพื่อความสวยความงาม สวยภายในสู่ภายนอกก็ทักมา กาแฟลดหุ่นก็ทักมา เจ๊แดงกำลังเริ่มกินได้หมดห่อเดียวก็หยุดกิน เพราะว่าไปฉีดโมเดอร์นามา ก็เลยหยุดกินได้อาทิตย์หนึ่ง นี่กลับมากินอีกแล้วค่ะ กลับมากินอีกแล้ว กลับมาส่งกินอีกแล้ว มื้อละห่อสองห่อ เป็นโรคหัวใจกินกาแฟบ่ได้เด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กินกาแฟตัวนี้ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ มันเป็นยาสารสกัดจากผลไม้ 36 ชนิด มาแต่งกลิ่นเป็นกาแฟเนาะค่ะ มาแต่งกลิ่นเป็นกาแฟ ก็เลยเป็นกาแฟเป็นยา เบาหวานทานได้ หัวใจทานได้ แล้วก็ความดันสูงก็ทานได้ ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น มีแต่จะไปปรับสภาพให้ท่านดี ร่างกายให้ท่านดีทุกส่วนทุกอย่างเนาะค่ะ เพราะเป็นสารสกัดผลไม้ 36 ชนิด จะไปคอนเฟิร์มที่หุ่นเฮานะคะเนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงกินไปเรื่อยๆ กินเพิ่งจะได้ซองหนึ่งก็ไปฉีดยาวัคซีนก็กินบ่ได้ มาหยุดอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้เริ่มกินแล้ว เอาท่านผู้ชม เว้าหลายใหญ่ห้าง เอาเลขไปแล้วเนาะ ให้เว้าแน่เนาะค่ะ <laughs> ไปบ่ฟังก็กดออกตัวเนาะ ไป ลาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย